AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับช่อง
AUDI FAMILY ค่ะ
ตอนนี้อดีอยู่ที่ไหนคะทุกคน ทุกคนคิดว่าตอนนี้อดีอยู่ที่ไหน อดีอยู่ที่ไหนคะ พาหุรัดนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ จะพาออดี้นะคะ มาซื้อเครื่องประดับนะคะ ไปลำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าออดี้วันนี้ออดี้จะได้อะไรบ้างนะคะ เครื่องประดับ ไปดูนะคะ ที่นี่ก็จะมีแบบ ชุดลำนะคะ เครื่องประดับนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เราไปดู อันนี้ก็จะแบบมีแบบชุดอินเดียขายผ้านะคะ เอาไปไว้ตัดนะคะ ออดี้แนะนำเพื่อนเพื่อนหน่อย ออดี้เคยมาไหมคะที่นี่ ไม่เคยใช่ไหม
โอนรอบเดียวหรือสองรอบ
ว้าวเรามาเจอร้านมงกุฎ มงกุฎนะคะ เรากำลังหาเครื่องประดับนะคะ เป็นสร้อย แล้วก็จะหาแบบเครื่องประดับผมด้วย มันต้องเป็นแบบว่าเครื่องประดับชุดลำนะคะ สีทองทองนะคะออดี้ เราเดินไปดู ตรงไหน แต่เราดูที่ร้านนี้สิ อันนี้ชุดเท่าไหร่อะคะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ สวยนะออดี้ ใช่ อันนั้นเหมือนของละ อันนี้ร้อยห้าสิบเหมือนที่แม่ดูไว้เลย เนี่ยค่ะ จะเป็นหลากสี
หลากสีก็มีสีเดียวก็มีสีแดงก็มีค่ะนี่ค่ะ
ใช่
อันนี้แดงล้วน
หลากสีด้วยเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอดูหน่อย เอาดีไหนมานี่สิ เพราะว่าเข็มขัดเราเป็นหัว หัวหลากสี อันนี้เด็กก็ใส่ได้ใช่ได้ เอาดิเอานี้เนาะ นี่สรุปเราเดินมาแป๊บเดียวนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เป็นชุดนี่ต่างหูกับ เป็นต่างหูกับ สร้อยคอนะคะ เพราะว่าที่มีเข็มกัดแบบเข็มขัดแบบนี้แล้วนะคะอาจ
มันมันก็ต้องเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังกัน ใช่ แต่คุณครูบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรเยอะใช่ไหมสองวันไม่ต้องเนาะ ใช่ไหมคุณครูบอกไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ อืมต่อไปก็ไปหาแบบร้านวิกอะไรอย่างเงี้ยที่มันเหมือนเป็นโกะแล้วก็แบบประดับผมนะคะ ออดี้ค่ะ ชอบไหมคะ มาเดินที่นี่ ร้อนหน่อยนะคะ นี่ชุดไทย อ๋อนี่ก็มีนะคะ ร้านเครื่องประดับ อันนี้จะเป็นแบบชุดใหญ่เลย จ๋า ไม่เอาลูกเอาไปทำอะไรลูกลม ออดี้ค่ะ ตอนนี้เราหาอะไรเอ่ย หา
หา
ผม
ผมกับ
กับดอกไม้ที่ติดผมนะคะ
ดอกไม้
วันนี้เราจะได้ไหมเนี่ยออดี้ว่าจะได้ไหมวันนี้
ได้ค่ะ
วันนี้ต้องได้นะคะ
ถ้าเราถ้าเราพยายามมันจะหาได้
ใช่ วันนี้เรานะคะ ผมนะคะนี่ออดี้เราได้ผมแล้วนะคะ ต่อไปเราไปหาดอกไม้หรือหาอะไรติดสวยๆ นี่นะคะ
ก็ก็ร้านนั้นไงที่ที่เห็น
ร้านไหน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดินดูนะคะ ได้แล้ว ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะ คุณแม่ว่าคุณแม่จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ออดี้มานี่สิ แล้วแบบโหแหล่งตรงนี้คือแบบเยอะมาก ดูสิ อันนี้ก็สวย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ โห เราซื้อมาแล้วนะคะ มีแต่สวยๆ แม่กำลังเครียดนะอันนี้ ออดี้ชอบไหมอันเนี้ย
อืม
หรือว่าจะเอาเล็กกว่านี้
เขาเรียกคนนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราเดินดูนะคะ ตรงนี้คือแบบมีแต่สวยๆ จะมีเกี้ยวแบบนี้ อืม เราเลือกเลือกยากมากเลย
เดินช่วยเดินช่วย
หรือว่าจะเอาแบบนี้เป็นดอก
แม่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปิ่นค่ะเขาเรียกว่าปิ่นประผมค่ะ
พี่
ใช่ เดี๋ยวคุณแม่ขอไปเลือกแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ได้ผมมานะคะ อันนี้นะคะที่พาหุรัดนะคะ แล้วก็มงกุฎอันนี้ แล้วก็สบายชุดเราซื้อมาแล้ว แล้วก็ได้เป็นชุดต่างหูกับสร้อยนี่นะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยววันที่ วันศุกร์นี้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ว่าที่จะลำสวยแค่ไหน ดูชุดนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บายบาย
ย